วันนี้เราอยู่หน้าค่ายสุรนารีนะครับ ค่ายใหญ่ของเมืองโคราชวันนี้มีงานนะครับ มีงานฉลองวันสำคัญคือวันฉลองเอกราชของ สมเด็จพระนเรศวรนะครับจัดกันทุกปีครับวันนี้ผมเพิ่ง ได้เช็คข่าวก็เลยแวะเข้ามาดูวันนี้เป็นคืนรองบ๊วยนะคะคือวันศุกร์ น่าจะเหลืออีกสองวันนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ งานอยู่ข้างหลังนะครับนั่นคือค่ายนะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับแต่นี่ตั้งใจอยากจะถ่ายรถไฟนะครับอ่ามาพอดีนะครับอ่าถ่ายเลยอ่ากระบวนสินค้า ลากกันยาวๆแล้วครับ ผ่านแยกค่ายสุรนารีนะครับติ้งหน่องนี้ แยกตัดถนนจิระนะครับ ข้างหน้าเราคือสถานีรถไฟชุมทางถนนจิระนะครับยาวมากคันนี้ สะใจเลย อืมพลังเหลือเฟือเลยไม่ต้องเบรกเลยเพราะคุณ เอาไปตามนั้นดูเด็ ลากยาวเลยแรงมาก โอ้ดูตู้ปิดท้ายขบวนนอนสบายเลยนะพ่อคุณเอ๋ยพอรอรอสวัสดีครับทุกคน เยี่ยม เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้นะครับจะเข้ามา ร่วมงานฉลองชัยชนะของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเราเรียกว่าวันพระนเรศวรนะฮะ ถ้าไม่ผิดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีข้อมูลให้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิป อี พี สองนะครับวันนี้ตั้งใจถ่ายขบวนรถสินค้ามากกว่านะครับเผอิญมาเจองานด้วยก็เลยอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มามาดูรายละเอียดของของงานกันงานน่าจะเหลืออีกสองวันเสาร์อาทิตย์นะครับเดี๋ยวยังไงรายละเอียดผมจะ จะจะแจ้งไปอีกทีหนึ่งนะครับพรุ่งนี้วันเสาร์เจอกันนะครับ